สวัสดีคนไทยใช้จมูกหายใจครับ มาอยู่กับผจญภัยบ้านนอก นี่เราไปจับเขียดกัน นี่
ละเอียด
อุปกรณ์ครับอุปกรณ์เดี๋ยวให้ดู ว่ามีอะไรบ้าง
นี่อันนี้ไม่เก็บเธอ
นี่มีขวด ขวดเจาะรูแล้ว นี่นะครับ ขวด จับเขียดเขียดอีโม่ไป เดี๋ยวเอาภาพให้ดูครับ
ไม่เก็บเธอ
อ่ะโอเคครับทุกคน ตอนนี้ก็มาถึงสถานที่ที่เราจะจับแล้วนะครับ เขียดนะ เอ้ยนะ ข้างๆแสงไฟหนึ่งตัว ก็ตรงนี้หนองน้ำ มาดูซิว่าจะมี อันนี้ไหม โอ้เขียดเพียบเลยทุกคน นะได้ยินเสียงได้ยินเสียงไหม สุดยอดเลย บรรยากาศบรรยากาศ แต่ว่าผมคงถือกล้องไปด้วยไม่ไม่ได้นะ เพราะว่า มันจะไม่ถนัดนะครับ เดี๋ยวว่าเดี๋ยวผมตั้งกล้อง ให้ดูแล้วกันว่าจับเขียดเป็นแบบไหนนะ อ่าบรรยากาศตอนดึกมาให้ดูครับไป เริ่ม นี่คางคก คางคก โอเคครับ นี่โชว์ผลงานจักหน่อย
เออ
ของพี่ดีนี่ล่อเต็มขวดเลย
สามโล
<laughs> โอ้โหพอได้พอได้อยู่เกือบเต็มขวด ในวันโลหนึ่งอยู่ โลครึ่ง กระแม็กแม็ก มาสามคนเดี๋ยวทุกคนกลับบ้านก่อนนะครับ สนอมสนอม โอเคครับทุกคนครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้มาถึงบ้านแล้วครับ นี่มาดูสักก่อน โอ้แก้วสนอม เขียดครับเขียดเกือบเต็มขวดอ่ะ น่าจะหลายโลอยู่นะ ได้วันโลสองโลนะ ได้อยู่วันสองโล ว่าอันนี้ก็วัน เนี่ยดูเกือบเต็มขวดนิดเดียวเองเต็มขวดละ โอเค กดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับนะฮะส่วนเมนูนี้จะเอามาทำอะไรก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ แค่นี้ลาไปก่อนบ๊ายบายขอไปอาบน้ำพักผ่อนก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ